วันนี้จะพามาปลูกต้นตีนตุ๊กแกด่างกันนะคะ ต้นตีนตุ๊กแกด่างเนี่ยจะเหมือนต้นตีนตุ๊กแกปกตินะคะ อันนี้จะทำเป็นไม้ประดับนะคะ ก็ซื้อมา2ต้นนานแล้วยังไม่ได้ลงกระถางเลย เลยเอามาลงกระถางประดับสวยๆค่ะ แต่ลงดินหรือลงกระถางใหญ่ให้เกาะกำแพงก็ได้นะคะ ข้อดีคือสวยงาม ข้อเสียคือกำแพงพัง 100% ค่ะ เพราะต่อไปเขาจะต้นใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเราก็ปลูกลงกระถางจะปลอดภัยมากกว่า จากที่การไปค้นหาข้อมูลดูนะคะ จะเป็นสายพันธุ์เดียวกับไทรโพแล้วก็มะเดื่อนะคะ และลูกเขาก็จะเหมือนมะเดื่อฝรั่งเลยอะค่ะ พอเวลาโตแล้วก็จะเป็นต้นใหญ่มากนะคะ ทีนี้เราก็ซื้อมาเป็นไม้ประดับก็ได้ อุปกรณ์ก็มีไม่มากค่ะ มีดินผสม กาบมะพร้าว 60% ดิน 30% แล้วก็กะกระถางให้ดีนะคะ แล้วก็แบ่งช่องตรงกลาง จับคว่ำดีนะคะ เพราะรากเต็มแล้ว แข็งแรงมากค่ะ อันนี้จะเยอะไปหน่อย เดี๋ยวต้องเอากาบมะพร้าวออกนะคะ เพื่อจะได้ให้ลงกระถางได้พอดี แล้วก็ใส่หินน้ำตกได้พอดีค่ะ ข้างล่างนี่จะเป็นกาบมะพร้าวกับดินนะคะ ผสมกัน ใช้กาบมะพร้าวเยอะหน่อย เพราะว่าเขาชอบความชื้น แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ชอบแดดรำไร โตไวนะคะ แต่เราปลูกในกระถางเนี่ยเพื่อเป็นไม้ประดับ แล้วก็วางเก๋ๆไว้ตามบ้านค่ะ จะสวยไปอีกแบบหนึ่งก็เอากาบมะพร้าวใส่รอบๆนะคะ อันเก่าก็จะมีกาบมะพร้าวเหมือนกันค่ะ เขาจะใช้กาบมะพร้าวปลูกนะคะ กาบมะพร้าวนี่ก็แช่น้ำอย่างน้อย1คืนนะคะ แล้วก็มาผึ่ง หรือไม่ก็แช่ไว้เลยก็ได้ค่ะ เวลาใช้ก็ช้อนขึ้นมาตักขึ้นมา แล้วก็มาปลูกเลย เสร็จแล้วก็กดๆลงนะคะ เพื่อให้ต่ำกว่าหน้ากระถางหน่อยนึง แล้วก็เอาดินลง มันจะมีความอ่อนช้อยของต้นนะคะ ฟอร์มเขาจะสวยมากเลยค่ะ จะเป็นไม้แขวนหรือเป็นตั้งก็ได้ค่ะ แต่เขาจะอาศัยการยึดเกาะเป็นหลักนะคะ อาหารเขาเนี่ยจะเน้นการยึดเกาะกำแพงหรือยึดเกาะต้นไม้หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะหาอาหารตามนั้น แต่ทีนี้เราก็คือมาบังคับให้เขาอยู่ในกระถางนี้จะสวยงามมากกว่า เดี๋ยวต้องรวบให้เขาขึ้นสูงๆหน่อยจะได้เอาดินใส่ได้ กดให้แน่นๆนะคะ แล้วก็เอาฟอกกี้ฉีด ไม้ต้นนี้เหนียวทนมากค่ะ วิธีเพาะก็คือปักชำค่ะ โตไวค่ะ แล้วก็เอาหินน้ำตกประดับนะคะ มีก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ใส่ ลงไปประดับรอบๆเลยนะคะ ก็จะทำให้สวยงามมากขึ้น เนี่ยค่ะเรียงไปเรื่อยๆ ถ้าใครมีหินก้อนเล็กๆเนี่ยพอเรียงหินน้ำตกก้อนใหญ่เสร็จก็เอามาโรยเอาเล็กๆมาโรย ให้ปิดรูช่องว่างก็ได้นะคะ แต่ทีนี้หินที่บ้านไม่มีก้อนเล็กแล้วค่ะ มีแต่ก้อนใหญ่ๆ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ สวยแล้วค่ะ หรือมีกระถางใหญ่ซื้อมาหลายๆต้นแล้วปลูกในกระถางใหญ่ก็สวยนะคะ แต่ ต้องตกแต่งหน่อยเพราะบางทีเนี่ยเขาจะ ยืดตัวไวยืดยอดไวเพื่อไปหา ที่ยึดเกาะอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ